ห้า หนึ่ง
นี่ครับฟัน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 
สอง สาม สี่ โอ้โอ้บักอันนี้บ่แม่นสาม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 บ่ตายบ่ตาย
โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Did You Know นะครับ เคยรู้หรือยังนะครับ ว่าเกมนี้มันมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทุกคนได้นะครับ เป็นเกมชื่อว่า Smash Legend นะครับ มันเป็นเกมแนวแบบว่าออกแนวแบบมาตะลุมบอลสู้กันนะครับ ตรงกลางสนามรบเพื่อยึดพื้นที่แล้วเป็นฝ่ายชนะนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปชมกันในเกมกันเลยครับ มาครับผมไปเปลี่ยนตัวละครมาครับผม ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่าเรดนะครับ ชื่อในเกมผมเด็กชาย ที เอ็น มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ ว่าเกมนี้ผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลย มาครับผมไปเปลี่ยนตัวละครมาครับผม ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่าเรดนะครับ ชื่อในเกมผมเด็กชาย ที เอ็น มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ ว่าเกมนี้ผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลย แอร์ลงหัว โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อือหือ บอกเลยครับคำเดียวว่าจังหวะนี้ เอาละเว้ย เอาละว่ะ มันแน่นอนฮะจังหวะนี้ เอาละครับ ฟัน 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 โอ้โห กระโดดหลบเป็นหนึ่งสเต็ป วินวอล์กเข้าไปฟันนะ อือหือ เป็นเกมที่สุดยอดมากครับ เกมนี้บอกเลย บอกเลยตรงๆฮะ เกมนี้ใครไม่โหลดถือว่าพลาดนะฮะ จะสังเกตได้นะครับว่าเหรียญ เหรียญ เหรียญที่อยู่ข้างบนนะครับ ระหว่างศูนย์กับเลขศูนย์นะครับ ถ้าฝั่งไหนเป็นฝั่งยึดพื้นที่ได้ก่อนเหรียญน่าจะเต็มได้ ถือว่าฝั่งนั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับ แล้ว แล้วกติกาก็คือการที่เราจะชนะได้ต้องมีคะแนนแต้มถึงสี่คะแนนนะครับ ถึงเราจะสามารถชนะได้นะครับ ในการยึดพื้นที่ในครั้งนี้ เอาละครับ กดวินวอล์กไปนี่ กรรไกรตัดชึบ นี่กระโดดหลบ skill นิดนึงฮะ รอจังหวะครับ แล้วก็ฟัน จับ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  wind walk ฮะ จังหวะนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่ wind walk นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโกงในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ไอตัวปืนโกงกว่าครับ ยิงแล้วศัตรูกระเด็นถอยหลังไปเลยครับ อย่างโกงอะครับ ตัวนี้ นี่ฮะตัวนี้ครับเรด เรดลูกรักผมครับโอ้โห เกือบตายครับเรดเรดลูกรัก เก็บยามาก่อน <laughs> จังหวะนี้ไก่ตายเลยทีเดียวกระโดดไป wind walk ฟันชึบจะตายเองว้ายไปเก็บยาด่วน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  ไป wind walk ไปต่อแล้วจิ้มโอ้โหไม่โดนฮะนี่จะตบออกไปได้นะฮะ เอาละครับดูหลอดข้างบนครับ ใกล้จะเต็มนะครับใกล้จะเป็นฝ่ายของผมที่ชนะนี่ซัสเอ้ยอะไรนะไอ้ท่ากรรไกรอะ กรรไกรภาษาอังกฤษอะไรนะ scissor ป่าวะอะไรวะลืมเฉยเลยว่ะทุกคน นี่แล้วผมกระโดดไปเก็บยานะไอตัวนั้นจะมาหาผมนี่ครับผมฟัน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  ฟันมันเลยจังหวะนี้ไม่ต้องรีรอนี่แน่ออกไป เอ้ย match over นะครับเป็นฝั่งของผมที่ใช่ชนะไปแล้วขอบคุณ เอ็ม วี พี ที่ได้แก่ เด็กชาย ที เอ็น คนนี้เองนะครับ โอ้เลนลูกรักผมตัวนี้มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอ้โหลูกรักอย่างนี้ มาครับตอนนี้โอ้โหเข้ามาในเกมแล้วครับ Smash มากับเรดลูกรักตัวเดิมตัวดีนะฮะ นี่ครับกระโดดตัดไป <laughs> บอกเลยจังหวะนี้ตีตีตีรัวๆชุบ wind walk ครับ จังหวะนี้เริ่มเล่นเซียนนะฮะฆ่าไปได้หนึ่งตัวฮะจังหวะนี้ ตัดไปไม่โดนนะกรรไกรตัวนี้มันช่างบางซะเหลือเกินนี่ฆ่าไปอีกหนึ่งตัวฮะยังโหดเลยฮะเลสตัวนี้ แล้วผมก็ wind walk ไปฟันออกไปจากพื้นที่ฉันออกไปออกไปออกไปนี่แน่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  แล้วก็เด็นลงไปฮะเรียบร้อยฮะไม่รอดฮะ ผมกำลังรอ cooldown ฮะ รอเชิงฮะเดินมาอย่างนี้ก็ปิวดีฮะ จังหวะนี้ wind walk มาจะฟัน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 ไม่โดนฮะแล้วก็แตกไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้ฝ่ายของผมเป็นฝ่ายที่ยึดพื้นที่ได้สองแมตช์เอ้ย สองคะแนนแล้วนะครับผม เหลือแค่สองคะแนนแมตช์ของผมจะชนะนะฮะ โอ้นี่แน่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  นี่แน่ wind walk มาจังหวะนี้ฟัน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  ฟันฟันอื้อหือจะตายฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเพื่อนตีตายไหมฮะจังหวะนี้ เหลือแค่เหรียญเดียวฮะบอกเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ลุ้นจัดๆเลยฮะ โอ้โห อู้จะครบสี่แล้วฮะอุ้ยเพื่อนเราถูกเสก มาฮะขอโทษทีนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวละครเจ้าเรดนะฮะ แล้วมี skin โอ้โห skin โคตรสวยอะทุกคน ลูกหมาป่าเรด โอ้โหสวยมาก skin สวยจริง โอ้อย่างนี้ต้องจัดแล้วฮะแต่ไม่ได้เสียตังค์นะฮะอันนี้เป็นฟรีนะครับ โอ้โห skin สวยมากทุกคนอย่างนี้ต้องมาจัดแล้วหรือเปล่าล่ะต้องโหลดมาแล้วหรือเปล่าเกมเนี้ย Smash Legends อ่ะ โอ้โหสวยมาก โอเคครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้